ก็มาต่อกันที่การสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ ก็ด้วยตั๋วฟรีนะครับจำนวน หมื่นเจ็ดพัน แต่คิดว่าคงไม่ได้สุ่มทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมจะเผื่อไว้นิดนึง เผื่ออนาคตมันจะมีตัวที่เป็นตู้ตั๋วฟรีนะครับ ก็คาดหวังไว้ว่าจะมีนะครับ อาจจะไม่ได้สุ่มทั้งหมดเท่าที่มีนะครับ เอาแค่ให้ได้ ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวสีทองนะครับ ตัว เจ็ด ตัวใหม่ แล้วก็จะมีอีก แปด ตัวเป็นของสี่จักรพรรดิกับอดีตสี่จักรพรรดินะครับ รวม สิบห้า ตัวทอง แล้วก็ตัว unique สี่ ตัวกับ epic สอง ตัวนะครับ แล้วก็ในการอัปเดตนี้นะครับจะมีวงล้อใหม่นะ ก็จะเพิ่มมูลค่านี่แหละก็คือของให้รางวัลมันมากขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งพวกที่เป็นสมุดด้วยนะครับ ที่สุ่มก็น่าจะเป็นของตัวใหม่กับทั้งหมดนะ ทั้งแบบ ตัวที่เป็นสมุดทองนะครับปลอมที่มันมีตัวแดงปนมาด้วยนะ แล้วก็มีรางวัลใหญ่เป็นพวกตั๋วจำนวนมากกับพวก อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงจำนวนมาก วงล้อทองคำนะครับ ก็จะมีทั้งปูเกซ่าเดิมนะ แล้วก็สมุดสุ่มตัวที่เป็นนี่นะครับ ระดับสีทองทั้งหมด แต่ว่ารุ่นเก่านะ ส่วนสีจักรพรรดิเนี่ยก็คือจะแยกกันไปนะครับ เนี่ยมีตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเลือกนะครับ ระดับสี่จักรพรรดิ อ่า นี่จะเป็นอดีตนะครับ แล้วก็เลือกของตัวที่เป็นสี่จักรพรรดิปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวงล้อใหม่ แล้วก็มีอัปเดตนะครับ ดันเจียนบัวนะครับ สามารถไต่ได้ถึง สามร้อย ชั้นแล้ว ก็รางวัลก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมมาเคลียร์กันนะ อย่ากดกวาดล้างล่ะ เพราะว่าบางคนชินไง มันเต็มชั้นที่ร้อยแล้ว แล้วก็รางวัลระหว่างชั้นก็จะมีนี่แหละ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มฟรีนะครับ กับตัวที่เป็นสมุดนะครับ แต่ว่าสมุดรุ่นนี้ก็คือจะรวมแค่ เจ็ด ตัวทองใหม่นะครับ ไม่รวมตัวของสัตว์เลี้ยงสี่จักรพรรดิกับอดีตสี่จักรพรรดิ ก็สำหรับรอบแรกนะครับ ขอจบที่ เจ็ดพัน โลก่อนแล้วกันนะครับ ให้เหลือตั๋วไว้สักหมื่นหนึ่งก่อนนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวนะ ถ้าได้ครบเลยก็โอเคนะ ผ่านไปพันโลแรกนะครับ ตัวทองยังไม่มาสักตัวเลยนะ อ่า ตัวทองตัวแรกนะครับ ได้ใหม่หรือเก่า ดูไม่ทันนะ มันไม่มีให้ดูด้วย อ่า เมื่อกี้มันมีให้ดูนะครับ ก็คือได้เป็นตัวทองของเจ้าเคลมานะ สำหรับพลังป้องกัน แล้วก็ความเสียหาย critical อ่า ตัวที่สองนะครับ ก็คือถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่มีฉากเปิดตัวนะครับ ตัวที่สองผมได้เป็นเจ้าแจโอนะครับ ก็คือได้ของอดีตสี่จักรพรรดิทั้งคู่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นแม่นยำกับโจมตีจุดอ่อน ตัวที่สามเป็น เป็นคารัมนะครับ อันนี้ก็ของอดีตสี่จักรพรรดินะ เป็น เอช พี กับต้านอัตรา critical อ่าตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่มันจะได้ซ้ำตัวเก่านะ เพราะว่าตัวทองไม่เพิ่มนะครับ ตัวใหม่เนี่ย แล้วก็ตัวที่ห้ามันจะได้แล้วเจ้ารีเชลใช่ไหมเมื่อกี้ดูไม่ค่อยชัด ตัวที่หกนะครับอ่าได้รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าคลี แล้วตัวใหม่ตัวทองมีตั้งสิบห้าตัวนะ ออกยากออกเย็นไปออกตัวเก่าอีก ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวใหม่อ่า ตัวใหม่แต่ซ้ำเป็นเจ้าคาลัมนะครับ ประมาณไม่ถึงสิบตัว ตัวนี้ได้เป็น หาได้ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของสี่จักรพรรดิกับอดีตสี่จักรพรรดินะ เป็นโซมี เอช พี เดี๋ยวลองสูตรสิบใบมานะครับเผื่อจะออกดีนะ แบบเจ้าแทโอ สรุปไม่ได้นะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับ เจ็ดพัน ใบนะ แล้วก็เดี๋ยวขอเหลือไว้ติดไว้สักนิดนึง เอาไว้กดเรื่อยๆนะครับ น่าจะดีกว่า ก็สรุปได้ทั้งสิ้นนะครับ ได้ตัวทองใหม่นะครับ เป็น ไอ สี่จากพัทสาม แล้วก็ตัวทองใหม่หนึ่งตัว แล้ว สิบห้า ตัวทองนะครับ ได้มาแค่สี่ตัว หนักและอันนี้ แล้วก็จะมีนะครับ จะเป็น unique ทั้งหมด สี่ตัว แล้วก็ epic นะครับ เดี๋ยวไปดู unique กับ epic ก่อน ข้อนี้จะเป็นโจมตีนะครับ โจมตีกราฟไปเลยนะ ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็บิ๊กฟุตป้องกัน ไม่ค่อยไม่ต้องมากก็ได้อันนี้ อันนี้สำคัญเลยความเสียหายคิดเนี่ย ตัวนี้ เอช พี นิดหน่อยก็พอนะครับ แล้วก็ epic นะครับ แม่นยำ แม่นยำหลังๆก็ไม่ค่อยสำคัญแล้ว หลบหลีกก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวทองที่ได้มานะครับ เอช พี หนึ่งตัว กับเจ้า เจ โอ นะครับ แม่นยำโจมตีอ่อนนี้ก็สำคัญนะครับ เอาไปเยอะๆเลย แล้วก็เคลนะครับ อันนี้ป้องกันก็ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ ตัวก็จะเป็นคารัมนะครับเหมือนกัน ได้สถานะป้องกันมาค่อนข้างเยอะนะเนี่ย ก็เด็ดๆที่น่าจะอัพยาวๆก็จะเป็นโจมตีจุดอ่อนของเจ้า เจ โอ นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละสะสม อี เอ็กซ์ พี ตัวสัตว์เลี้ยงมานะครับ จากหลายช่องทางที่กดสุ่มเมื่อกี้ก็ได้มาเพิ่มเยอะนะ ส่วนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็จะมีเจ้านี่มอนะ เจ้ากาลิม แล้วก็เจ้ามิวมิวมาอีนะครับ คิบิ เอริ ยอนจีนะครับ โทบี้ ยู โยลัง ซานาบิ แล้วก็ทำการเลื่อนขั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปทยอยหาเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ